สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่แล้ว เขาจะไม่พรากจากทางนั้น ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ หก ได้บอกว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่แล้ว เขาจะไม่พรากจากทางนั้น ข้อความนี้เน้นถึงความสำคัญของการอบรมสั่งสอนเด็กในทางที่ถูกต้องตั้งแต่ยังเล็ก เพื่อให้เขามีพื้นฐานที่มั่นคงในชีวิต ในบริบทของพันธสัญญาใหม่ เราเห็นว่าการเลี้ยงดูเด็กในทางของพระเจ้า เกี่ยวข้องกับการสอนพวกเขาเกี่ยวกับพระคุณและความรักของพระเจ้า ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ หก ข้อที่ สี่ ได้บอกว่า ท่านผู้เป็นบิดาอย่ายั่วบุตรของตนให้เกิดโทสะ แต่จงเลี้ยงดูด้วยการฝึกให้มีวินัย และตักเตือนเขาในทางของพระผู้เป็นเจ้า และการให้พวกเขาเห็นแบบอย่างที่ดีในชีวิตคริสเตียน ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่ สี่ ข้อที่ สิบสอง ได้บอกว่า อย่าให้ผู้ใดดูหมิ่นความหนุ่มแน่นของท่าน แต่จงเป็นแบบอย่างของคนทั้งหลายที่เชื่อ ทั้งในทางวาจา ในการประพฤติ ในความรัก ในน้ำใจ ในความเชื่อ และในความบริสุทธิ์ การสอนให้เด็กรู้จักพระเยซู และความสำคัญของการมีความสัมพันธ์กับพระองค์เป็นสิ่งสำคัญ เพราะพระเยซูทรงเป็นทางเดียวที่นำไปสู่ความรอดและชีวิตที่สมบูรณ์ ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ หก พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้ นอกจากมาทางเรา การฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป ยังหมายถึงการสอนพวกเขาให้เข้าใจถึงความรักและการให้อภัยที่พระเจ้ามีให้เราอย่างไม่มีเงื่อนไข และการเติบโตในพระคุณและความรู้ของพระเยซูคริสต์ ซึ่งจะช่วยให้พวกเขามีชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขและความสงบในพระเจ้า ในพระธรรมสองเปโตรบทที่ สาม ข้อที่ สิบแปด ได้บอกว่า แต่ขอท่านทั้งหลายจงเจริญขึ้นในพระคุณและในความรู้เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดของเรา สง่าราศีจงมีแด่พระองค์ทั้งในปัจจุบันนี้และตลอดไปเป็นนิจ อาเมน